สวัสดีครับมื้อนี้มาฟังแม่สมพรนะครับ ผมถามแม่สมพรกันแล้วเป็นจังไดครับ งวดนี้ เป็นตะเถือกนำกันบ่พี่น้อง FC ครับไปรับชมรับฟังจากช่องเสี่ยเอกพารวยได้ครับ
พี่
บรรยากาศสายๆนะครับผม
เอานะครับมื้อนี้มาพ่อเจวันนะครับเนาะ
ครับ
จ้ะฟังท่านที่แล้วอยู่ตี
นะครับเนาะ
ตีตัวเลขตีเมื่อคืน
อืม สวัสดีค่ะเจ๊วันสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สายสายๆวันที่
แต่ว่า
วันที่
อัน
ที่แปด
เท่าไหร่แปดป่ะ
วันมื้อนี้วันที่แปดค่ะ
ที่แปดครับผม
ที่แปด
แปดเดือนสิบ
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
กูว่ารางวัลใหญ่มากบ่เกิดวันที่แปดเด้อ
อืมหายยังไม่หยิบเลย
อืม
เออ
ยังไม่ได้หยิบเลย
บ่เกินวันที่แปดครับผม
ไปเองไปดาวจักรยานไหมค่ายแผงลอตเตอรี่ขี่มาสินั่งขาซื้อกับพี่เจี๊ยบเลย
อืม
เอาเบอร์ตัดสินได้เหมือน
แม่น
รางวัลใหญ่นะครับเนาะ
เดี๋ยวโทรบอกกูได้ขี่จักรยาน ขายลอตเตอรี่
เออ
เฉพาะมือนี่บอกมาให้
อ่า
เฉพาะมื้อนี้บ่เกินวันที่แปด
พอมื้อนี้เนี่ย
อืม
อาจจะเป็นแตมือเขาเจ้าเริ่มมาขายไปละว่าบ่เกินนี้นะครับเนาะ
จ้าจ้า
ค่ะเอาผู้ใดมีจักรยานนะคะถีบเข้ามาแล้วก็พ่ายแผงลอตเตอรี่มานำเอาอันที่ว่ามีสิบแปดล้านมา
เออ เออสิบแปดล้านนี่ต้องสามใบเนาะ
แม่นค่ะต้องสามใบชุดสาม
ครับสามใบ
ผู้ใดไปซื้อใบเดียวสองใบพลาดแล้ว
ใบ พอสิได้สิบแปดล้าน
เสียเอ็ดได้แล้วเด้อสุดสามใบ
แม่น
เออ
เอาของมันคือบ่มีจักใบขนาดนั้นอันสิบแปดล้านคือมีแต่สามสิบล้าน
เกินครับเกิน
เกินเกิน
เอา
ต้องสิบแปดล้านเท่านั้น
แต่ว่าปูว่าแบ่งเครื่องได้บ่บ่หารสอง
อืม
บ่แบ่งครึ่งเลย
อ
ให้ให้แบ่งเคืรื่องได้บ่หาร
ม
ไม่ใช่ล่ะ
สอง
โอ้อ้าว
อยู่กระเป๋า
เกินครับสองนี่บ่
สิบ สิบสิบแปดล้านแบ่งเครื่อง
อืม
สิบแปดล้านแบ่งครึ่ง
สิบแปดล้านแบ่งเครื่องเป็นเท่าไหร่เจเอกเป็นเก้า
เออ
บ่หารสองเนี่ยหารหารหารครึ่ง
เออ
หารครึ่ง
บรรยากาศคุย
เวลามาเบิ่งแนวทางจากเจวันครับผมอ่าเพิ่นสิมีหยังฝากพ่อแม่พี่น้อง
จ้ะ
FC บ
อัน่เพิ่นถามว่าปูงวดนี้เฝ้าหน้าบ้านคือเก่าบ่แม่นบ่เราเลยว่าเฝ้าอยู่ก็เฝ้าคือเก่าหั่นล่ะ
อ่า
อยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังล่ะเพิ่นว่าสิเอาเอาสองโตสามโตนะ
อืมอืม
สิไปเอาหยังอันสามโตแล้วว่า เอาสองโตก็พอแล้วว่าก็เฝ้าห้องหน้าก็ก็เฝ้าห้องหลังกับห้องหลังอะเด้แล้วว่าสิบ่
เออ สอง
เอาห้องหลัง
สองตัวหลังสองตัวหลัง
อ่าสองตัวหลัง
นะครับเนาะ
บ่แม่นสองตัวหน้าระวังสิเนาะ
อืม
นี่คลิปนี่ล่ะสองตัวหลังมันก็เป็นหมู่สิบตัวค่ะ
นะ
หมู่สิบ
เอาห้าเจ็ดศูนย์หมู่สิบ
แม่นเพราะว่าห้าเจ็ดศูนย์นี่เป็นเลขสามตัว
เอา
แต่ว่าปู่ว่าสิไปเอาหยังสามตัวเอาสองตัวก็พอ
โอ้ โอ
สองตัวห้ลังก็คือหนึ่งศูนย์
ว่าไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ยว่าไป
เอาแล้วเฮ็ดจังซี่แหมก็สิว่าสิบบ่
โอ้ยกมือบอกลาครบจน
ซ้ำกันแล้วว่ะ
อ
ขางละซ้ำกันื
ม
ทางละซ้ำกัน
หยิบมาลูกเราใส่ตัวไหนมา
สีพอยินขางละซ้ำกัน มันก็เลยร่วมบอตะปูเลย
นี่ สิบแปดล้าน
นี่นะ
เลขรถไทยรถ
เออ
ก็เลยว่าเอ้าสองตัวหลังเลยมานอนฟังคลิปนี่ล่ะ
อืม
เนี่ยสองตัวหลังสองตัวหลังเอาแค่สองตัวสามตัวสิไปเอาให้หยังแล้วว่าเอาแค่สองตัวก็พอแม่นบ่ที่พอสวัยถามปูน่ะ
อืม ครับผม
เพิ่นก็พากันเอาแต่ไข่มดแดงเน่าเนาะ
เออก็
เจ็ดศูนย์
เออก็ตีไปสุดๆแล้วเนาะ
ให้บแดงเนาะ
มันก็เลยว่าเอ้าสองตัวหลังกับพี่นหมูสิบไปแล้ว
สองตัว เออ
เตะเขาโกเจ้าของถึงมักตัวได้
เกี่ย เออ เกี่ยว่าเพิ่นคิดแบบแนวเด้อพี่น้องเด้อแต่
ค่ะ
อืม
มีอีหลีพี่น้องว่าบ่มีแม่นอีหลี
อ่า ก็คือ
อ่า
อ่า ผู้ใดที่สั่งเหรียญสั่งหยังก็สิเห็นที่อยู่
เออ
แม่นค่ะ
ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์หมู่
หมู่สิบ
โอ้อ่า
สิบ
เจ็ดศูนย์หมู่สิบ
ค่ะ
คันบ่มาตรงนี้ก็คือมาบ่ฮอด
แม่นค่ะ
ไปบ่ถึง
ตรงระว่าปัวยังเหรอที่ที่น้อยออกอะตรงดิ่งเลยบ่
ตรงดิ่งครับ
ลงดินเลยครับ
สิบไปแล้ว
เอาเด้อพี่น้องเอ้ยบาดเลย
สิบนะครับผมสิบ ยังมาลืมได้นอนรับนอนรับทับสิบ
เออ แต่ว่ามันก็ใกล้เคียงกันเด้เลขหนึ่ง
เออ เอาแล้วแล้วพศเสียจวนเนี่ย
พศสิบ
เลขหนึ่ง
สองห้าหนึ่งศูนย์เนี่ย
พศสิบ
อืม
พศเสียจวน
แมนสองหา
พศสิบ
พศสิบ
ก็ใกล้เคียงอยู่เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดคล้ายๆกันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นเจ็ดกับหนึ่งเป็นตัวเดียวกันเนาะ
เออนะครับเนาะเออตีไป
ถือว่าอ้าวออกมาเห็นบ่ใครบ่แดงเน่าเฮ็ดเจนอีกแล้ว
เออ
แต่ก็เฮากับกันไว้เนี่ยเนาะค่ะเนาะ
เอา ครับผม
จับลอตเตอรี่ก็จับไว้แล้วล่ะลอตเตอรี่ละเจ็ดศูนย์น่ะแต่ว่าสิบนี่มื้อเช้านี่มาบ่ทันลอตเตอรี่เดี๋ยวถ่ายผู้ใดขี่จักรยานมาก่อน
อืม ว่า รออีกยังบ่สาย
ค่ะ
นะครับเนาะ
รอก่อน
รอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งลอตเตอรี่
ค่ะ คัน นั่นก็ไปเบิ่งก็ได้เนาะห้าเจ็ดศูนย์หมู่สิบเพราะปูว่า เอาสองตัวหลัง
อืม
เอาสองตัวหลัง ก็เอาตัวนั้นแล้ว สิไปเอาอหยังสามตัวปูว่าเอาแค่สองตัวแม่นบ่
แม่น
เนี่ยในคลิปนี่ปูว่านี่
อืม
เนี่ยว่านอนฟังเมื่อคืนนี่สองรอบ ฟังแล้วแล้วรีกลับขึ้นมาผ่านไปแล้วรีกลับขึ้นมาอีก แล้ววันนี้ปูสิปูว่าสิขี่รถแดงไป
เออ
แต่สิไปจอดเปลี่ยนกลางทาง
อืม
ครับผม
เปลี่ยนตัวได้เหรอว่า
วิเคราะห์แบบเอ้ยเจ้าว่าวิเคราะห์ออกมาดู
อืม
เพิ่นสิเปลี่ยนอีหยังบาดนี้เพิ่นสิสับขาหลอกแบบใด
เออ
เอารถขั้นรถขั้นทะเบียนรถไม่ปูนี่มันจะมา
เพิ่น
มาเบิ่งพอดีเนาะหนึ่งหกบ่หนึ่งหกแปดสี่บ่
อืม เอาทะเบียนคันใดครับ
ทะเบียนขั้นขาวมาขาว
คันป้ายแดง
ค่ะขั้นป้ายแดงเปลี่ยนป้ายรถเด้
อ้าวป้ายเปลี่ยนใหม่แล้ว
ค่ะ แต่ว่าแม่ค้รู่เพิ่นไปธุระอยู่ค่ะเพิ่นขับออกไปข้างนอกอยู่
โอ ครับเพิ่นสิ
หนึ่งเจหนึ่งหกแปดสี่อ้าวตรงกับรถมาหายังไงเนี่ย
หนึ่งหก หนึ่งหกแปดสี่
หืม
แปดหกสี่หนึ่ง
อ้าวตัวเดียวกันบอกพี่น้อง
เสียงจำ เสียงยามปู
แล้ววันนี้ขั้นขั้นขาวเปลี่ยนออกจากป้ายแดง
อ่ะ
มาตรงกับทะเบียนรถคันเก่า ของแม่ครู่หกหนึ่งหก
หึ
ทะเบียนรถคันเก่าแม่ครูหกหนึ่งหก
หกหนึ่งหกคะแนนขั้นเก่า
ครับผม
ค่ะ
อ่าขั้น
ตรงกับยังก่อน
เลขหน้าเด่นสิบหกตรงกับทะเบียนรถคันเก่า
หนึ่งหกแปดสี่
อืมหนึ่งหก
บ่
แปดสี่
ป้ายทะเบียนสองสองเก้าแปดนั่นบ่อันเก่า
ค่ะแมน
ป้ายแดงป้ายแดง
ป้ายป้ายป้ายแดงสองสองเก้าแปดเปลี่ยนเป็น
ป้ายแดงสองสองเก้าแปด
เออ
ยังบัดนี้
เปลี่ยนเป็น
หนึ่งหกแปดสี่
หนึ่งหกแปดสี่
หนึ่งหกแปดสี่เปลี่ยน
ค่ะ
เปลี่ยนป้ายวันที่แปดนะคะ
อืม
อ่าเปลี่ยนมาที่เปียกความ
เปลี่ยนป้ายวันที่แปดหนึ่งหกแปดสี่เด้อพี่น้อง FC
หนึ่งหกแปดสี่
ป้ายไหม
อ่า
ของขั้นที่เสียจวน
อ่าออกไปเก้าศูนย์
ออกให้ อ่า ขั้นเก้าศูนย์
อ้าวเปลี่ยนวันที่แปดเดือนสิบพศหกสี่
เปลี่ยนวันที่แปดค่ะ แม่น
อ่า
เข้ากันอีกได้พี่เจียว
อืม
อ่า
พศ
เปลี่ยนวันนี้นะคะ เปลี่ยนวันนี้แต่ว่าเดี๋ยว
แมนค่ะ
อ่า
รอแม่ครูมาเดี๋ยวจะ
ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวเขาทายลง
อ่า อันนี้ก็ดูรับชม
ที่
เพราะว่าจะมีจะมี
เจ๊บันไปก่อน
number อยู่ด้วย
อืม
number ป้ายตัวน้อยๆที่
เดี๋ยวไปซ่องกันนะครับเนาะ
ค่ะ บอกท่านนี้มีผู้ใดซอง
เพราะว่าหมู่บ้านเพิ่นว่าเพิ่นสิขี่เอ่อป้ายแดงไป
ค่ะ
ก็ก็สิไปซับรถอยู่กลางทาง
สิไปเปลี่ยน
อืม
สิไปเปลี่ยนรถเออ
สิไปเปลี่ยนเอาสมมติว่าสิไปเปลี่ยนป้ายนี่บ่
บ่เนี่ยคือกันแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เฉลย
อืม
เพิ่นสิขี่ม้าแดงไปคือ2071
อ่ะ
ม้าแดงเพิ่นเนาะ
ก็สิไปจอดกลางห้าง
เราเราก็ว่าเราก็ว่าถึงว่าสลับขั้นไป
อ่า เออเพิ่นสิไปสลับกลางทาง
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิสลับคันใด
สำหรับกลางทาง
เออ
อืม
สิไปสลับคันไหนก็บ่รู้
หรือสิไปเอาหรือสิเอาคันเก่าไปบ่
แต่ว่ามื้อนี้
อืม
ผัดป้ายใหม่มาพอดี
แม่นค่ะ
อ่าป้ายอัน
มาเขา
มาขาวเพิ่นมา
เก้าศูนย์กัน
เพิ่นบ่เว้าถึงจักเที่ย
ก็เสียงจามปูเนาะ
อืม
เออ แต่ว่างวดนี้เนี่ย
แปดชี่แปดชี่อยู่
ไม่บ่บอกถึงเนาะ
เสียงจามได้มาแฮงแปดสี่น่ะ
โอ
เสีย้งจาม
มีรางวัล
มีรางวัลบ่คะเสียงจาม
นี่ครับ
จำแปดสี่นะ
หมู่บ้านนี่ มีรางวัล
สิบ สิบหกไปกลับ
สิบหกไปกับ
สิบหกไปกลับพร้อม
ตัวป้ายไม่หนึ่งหกแปดสี่
ครับ
ตรงกันกับของแอดปัดแต่ว่าสลับมองกันอยู่พี่น้อง
ค่ะ
FC เอ้ย
อืม
แต่ละหน้ามึงดู
ป้ายเก่าก็คล้ายๆกับ
แต่ว่ายังบ่ทันได้ฟังปูวิเคราะห์ได้นี่ อันนี้เฮาวิเคราะห์กัน
อ่า
ค่ะ อันนี้เรา
รถกับบ่อยู่
ตอน
เรามานั่งวิเคราะห์กันก่อนแต่
ตอนแรงๆเขาจังวิเคราะห์
อ่า
ว่ายังบ่ได้สรุปตัวเลขนะคะต้อง
กันเลยแม่น
ครับผม
ต้องฟังวิเคราะห์ก่อนบ่แม่นว่าโอ้ยเลข
ปูสิวางได้ก็เกี่ยวกับป้ายเนาะ
อืม
คือหลายตัวแท้อันนี้ อันนี้วิเคราะห์กันค่ะ ยังทันได้สรุปว่าตัวเลขสิเป็นตัวใด แค่เรามาวิเคราะห์กันซื่อๆเนาะความน่าจะเป็นเนาะมหาเฮงเนาะ
ครับผม
จ้า
ที่แน่ๆเลขหนึ่งหกแปดสี่นี่
อืม
กับปูเว่าวมาแล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หนึ่งหกหนึ่งเก้ากับแม่สมพรที่ให้มา
อืม ค่ะ
อืม
แต่อยู่ในนี่ครับผมแปดสี่กับเสียงจาง
ค่ะแม่น84ก็เสียงจาม
อืม มันบ่มีอย่างไรพี่น้อง
เอาอย่างคือวันวันออกมื้อนั้นเนาะเลขกัน18เนาะ18 14เนาะ
อ่า อ่า
ของแม่สมพรเนาะ
อืมนั่น
ทะเบียนเก่าก็29
อืม
2298แล้วก็ซื้อไว้แล้วเด้เก้า292อันนี้
อืม
อันอิหยังก็กบอะเด้
อืม
กบตายกบตาย
อืมครับผม
แต่ว่าฝันนั่นฝันดีแน่งวดนี้มาหาที่
ดีที่ครับ
ฝันแล้วฝันถึงงวดฟังถือสี่แสนนั่นน่ะ
โอ
ฝันว่าไป้เข้าห้องน้ำแล้วคนมายืนเบิ่งเต็มอยู่
ว่าเขารออย่างเนาะ
อ่ะพวกว่าอะไรเจ๊
อันกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ห้องเสียเนาะโอ้ยมันก็จะมายืนเบิ่งหยังอยากอายนั่นได้กดชักโครกลงนั่นน่ะมือถือฮอดอันนี้เนาะ
เออ
อืม
โอ้ยแสดงว่าสิได้คักๆเลย
อืม โอ
อืมแต่ว่าโอ้ยคนมายืนเบิ่งงวดต้องหันคนมายืน
้ ฝันจังซี่คือ
คือหมานบ่
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
คือหมาน
ฝันหมานแมันบ่
ไปไปอ่านทำนายฝันเพิ่นว่า
อืม
อันสิมีโชคมีลาภอิหยังนะจากการเสี่ยงโชคืนะ
อ ม
เออกำลังแสบพี่น้องเลย
แล้วก็ค่ะ
อืม
นั่นล่ะ เอาค่ะรอบนั้นก็ฝันว่าเข้าห้องน้ำได้ไปเจี๊ยบ แล้วมีคนมายืนเบิ่งเต็มอยู่เปิดประตูเบิ่งก็ถือ 400,000ล่ะ
คือกัน คือกันเลย
แม่นค่ะ คือกันงวดนี้ก็นี่คือกัน
อืม
แต่ในความฝันนี่ อันมื้อนั้นมื้อมื้อก่อนนี่ฝันเห็นพ่อ
ครับผม
ฝันเห็นพ่อก็มาสิคือจั่งเพิ่นมาเบิ่งเบิ่งบ้านเบิ่งหยังนี่ล่ะมันก็เลยว่า เอ้าฝันเห็นพ่อยามใดนี่ เลขนี่ทะเบียนสิมาทะเบียนรถเราตลอด7902ก็เข้ากับเลขปู่เด้ เพราะว่าอันงวดนั้นปู่บอก7หยังก็70เนาะอ๋อ7หยังพี่เจี๊ยบ79เนาะก็ออก79กับอันงวดว่าหันก็90เนาะก็ตีให้ใส่ทะเบียนรถก็มาตรงกันกับเลขปู่เนาะ
อืม
มันว่าตรงกันอันฝันเห็นพ่อมันยามใดนี่เลขแสดงว่าวนเวียนอยู่กับนี่ล่ะก็แสดงว่าเลขนำนำปู่นี่สิแม่นแล้วที่มันซื้อไว้ฉันคิดว่า
อืม อืม
ก็สิเพราะว่าตอนนั้นซื้อ79ก็ออก79ไปแล้วเหลือ90เนาะที่มันว่า
ครับผม
แล้ววันนี้สิเหลือหยังก็รถทะเบียน
ได้ไหม ยัง
ทะเบียนรถป้ายแดงปู่คือ
แอดได้
จะได้
เก่า สิยังอยู่20กับ70นี่ที่ทันได้
อืม
20 70 29
ครับผม
วนเวียนแต่อยู่นี่
อื
นั่นล่ะ
ม
อันคิดว่านี่ล่ะวนเวียนแต่อยู่นี่ล่ะ
ก็วิเคราะห์เอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
วิเคราะห์ไปนำกัน เ
ตัว
ครับ
พราะว่า
สิฮอดมื้อ
มาจะฮอดมื้อ
อ่า
ค่ะ
เลขวนเวียนอยู่แถวนี้ล่ะ
ครับผม
เราเขียนใส่กระดาษไว้ก่อน
ครับผม
ครับ
ค่ะ แต่ว่าปู่ก็เว้าดู๋เดะเนาะ อันระวังหกระวังหก
อืม
มันขึ้นหกบ่ฮึ
ขึ้นหกบ่หกอยู่ได้ยินอยู่เด้สิบหกไปกลับเด้
อืมครับผม
เติมเสริมนี้
ที่แน่ๆกันอ่าเลขสิบหกนี่ก็สิบหกสิบเก้าก็มี มาแตะกระตองวด
แม่นค่ะ แม่น
ครับผม
แปดสี่เสียงจำ
แล้ว แล้วบางคน FC บางคนมันก็เอาทะเบียนรถคันใหม่อะไปไปร่วมกันได้สิบเก้าค่ะ
ครับ โอ้ไปบวก
นี่ค่ะแม่หกนี่หนึ่งหกแปดสี่บวกกันได้สิบ้เก้าพอดี
บวกคูณหาร โอ อ้าวมาหมดจบอยู่ตรงนี้พอดีเตี้ยโอ้เอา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  เอาวิเคราะห์ไปนำกันนะครับเด้อสำหรับแนวทาง
ค่ะ เพิ่นก็ตีไปค่ะ
ครับผม
อ่า
ครับสำหรับแนวทางของเจวันนะ
ค่ะ
แต่ว่าปูบ่ทันได้ว่าจังได
ครับผม
อืม
อ่า
ครับผม
มันก็หั้นได้
เกี่ยวกับแผ่นจะเกี่ยวกับแผ่นทะเบียนไหมเนาะมาหาเอง
อ่า
ครับผม
อ่า
บ่ทันได้ว่าจังได
เดี๋ยวมื้อแลงเราจะได้มาถามปู่นะครับผม
มันก็บ่ทันได้ลงทุนหลายมันก็เอาไว้หยิบหยิบไว้ก่อนน่ะนะแต่ว่าก็ถ้าจักรยานมันสิเข้ามาอยู่
อ่า เออ
ค่อยจะลงทุนอีกแล้วก็ทั้งว่าได้วิเคราะห์ทันได้วิเคราะห์หมดจ้ะ
อืม
ครับ
อืม
นี่ล่ะก็คือวิเคราะห์ได้ปู่ว่า อั่นสิไปเอาหยังสามตัวก็เอาสองตัวท้ายนั่นล่ะ
อืม
ก็ป้ายบ้านเลขที่นั่นล่ะ570
ครับผม
หมู่ 10มันแล้วสองตัวท้ายก็10ตัวเอาเนี่ยจั่งซี้นะ
อ
นอนฟัง
ืม
ก็เลยคิดว่านี่ล่ะอยู่ในวนเวียนในบ้านเลขที่นี่ล่ะค่ะ
อ่า ครับผมเนาะ
เดี๋ยวสิโทรไปฮัลโหลแม่สมพรอยู่ ว่าแม่สมพรฝันดีบ่จั่งซี้นะ
อ่า บ่ได้พ้อโดนแล้วเนาะ
ค่ะบ่ได้พ้อโดนแล้ว
อ่า
เดี๋ยวสิลองถามแม่สม
เพราะว่า
อ่าลองถามดู
พรก่อน
เอาสำหรับที่นี่สวัสดี
ครับผม สวัส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ